เช้าวันยังเอาแบบนี้ครับจะบรรยากศาศเขาหน้าลืมเราเด้อเขาหน้าเด้อลืมชิลเกียวเขาเลยเด้อคงอันนั้นคงยุงบะหงบานนิดก่อนเด้อดินกลางเนาะเดี๋ยวเราจะบินโดนที่บึงไอ้โดนกนลระลึกมาแล้วฮุ่นโอ้โหเห็นเลยเข้าเ๋วยวจะบ,บิวมุมสูงของบึงเด้อไป

bà <laughs> này không ngon rồi đấy.